นครนายกเมืองมรดกของไทยล้วนสิ่งมีค่ามากมายขอเชิญชวนไปเที่ยว
ครับกราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกท่านครับ วันที่ เจ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า นะครับ ผมอยากเชิญชวนพี่น้องทุกท่านนะครับ มาให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบร่างรัฐธรรมนูญ แห่งราชอาณาจักร ไทยนะครับ ที่เป็นฉบับร่างนะครับ รวมถึงการให้ความเห็นชอบหรือไม่เห็นชอบประเด็นเพิ่มเติมของสภานิติบัญญัติแห่งชาตินะครับ ประเด็นของการปฏิรูปประเทศให้เกิดความต่อเนื่องตามแผนยุทธศาสตร์ของชาตินะครับ ที่ว่าสมควรจะกำหนดไว้ในบทเฉพาะกาล ในระหว่าง ห้า ปีแรก และตั้งแต่วันที่มีรัฐสภาชุดแรกตามรัฐธรรมนูญนี้ ให้ที่ประชุมร่วมกันของรัฐสภาเป็นผู้พิจารณาให้ความเห็นชอบบุคคลที่สมควรได้รับแต่งตั้งเป็นนายกรัฐมนตรีครับ สิ่งเหล่านี้มีความสำคัญเป็นการเปลี่ยนผ่านบริบทของการพัฒนาประเทศนะครับ เพราะฉะนั้น อยากให้พวกเราทุกคนนะครับให้ความสำคัญ เพราะสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เกี่ยวข้องกับการดำรงชีวิตการใช้ชีวิตของทุกคน นะครับ และเป็นสิ่งสำคัญที่เราใช้เป็น หลักในการพัฒนาและการปกครองประเทศนะครับ ก็คิดว่าผมเชื่อมั่นนะครับว่าชาวนครนายกทุกคนนะครับ เอ่อ เห็นความสำคัญของสิ่งเหล่านี้แล้วออกมานะครับ ตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกานะครับ ก็คือ แปดโมงเช้าถึงไม่เกิน สี่โมงเย็นนะครับ ก็พวกเราไปช่วยกันนะครับ ไปรณรงค์ นะครับ ผมคิดว่ามั่นใจนะครับว่าชาวนครนายกนะครับ มีความตั้งใจ แล้วก็มุ่งมั่นที่จะร่วมพัฒนาเดินไปด้วยกัน ในสิ่งดีๆที่เราจะร่วมกันพัฒนาประเทศ ขอบคุณครับ
ขอเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ยเชิญชวนไปเที่ยวกันเถิดเอ่ย